ทะเลปากบางนะคะ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวในอำเภอควนเนียง ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง ในตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นทะเลสาบสงขลานะคะ แล้วก็จะมีบริเวณ ข้างในเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นบริเวณที่ ให้ทำกิจกรรมแคมปิ้งนะคะ ก็เป็นแคมปิ้งใครอยากมา กางเต็นท์ริมน้ำ อากาศสบายๆแบบนี้นะคะ ควนเนียงก็มีทะเลนะคะ เป็น ชายหาด ทะเลสาบสงขลา ตรงสะพาน ตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็น สะพานที่ทำขึ้นมาใหม่เพื่อ รองรับ นักท่องเที่ยวที่มานั่งเรือเที่ยวชมทะเลสาบสงขลา ซึ่ง จะมีทะเลแหวก แล้วก็ จะมองเห็นเป็นสันหลังมังกร อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับช่วงน้ำขึ้นน้ำลงนะคะว่า จะเห็นมากน้อยแค่ไหน อันนี้จะเป็น ท่าเรือที่กำลัง ทำขึ้นมาใหม่นะคะ เพราะว่าพอน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยทะเลสาบตรงนี้จะเป็น ทรายเป็นโคลน นี่ค่ะวิวโดย ภาพรวมนะคะของ จุดท่องเที่ยว ปากบางภูมีนะคะ อันนี้ก็มี เสื้อชูชีพให้นั่งเรือจุด บริการให้ เช่าห่วงยาง เช่าเรือนะคะ เช่าเรือ อันนี้จะเป็นเช่าเรือค่ะ จะเป็นจุดที่ นักท่องเที่ยวมาติดต่อ ขอเช่าเรือนั่งเรือ แล้วก็ไกลๆนู้น ก็จะมีเรือคายักค่ะ เรือคายักพายเล่นในทะเลสาบ คลื่นก็ไม่แรงมากค่ะ พายเล่นได้สบายๆเรือคายักเองก็ค่อนข้างจะปลอดภัย ไม่อันตราย ข้างบนนู้นนะคะ ข้างบนจะเป็น บริเวณที่ขายอาหาร ถ้าเกิดว่าเข้ามา ก็มาซื้อ อาหาร สามารถที่จะมานั่งรับประทานจุดใดจุดหนึ่งในบริเวณนี้ได้เลย วันนี้ มาปั่นกับ เจ้าคันนี้มา